สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะวันนี้หมอควีนจะมาดู Pick a Deck Pick a Card ในหัวข้อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกท่านเรื่องใดก่อนสิ้นปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกท่านเรื่องใดก่อนสิ้นปีนะคะ มีไพ่3กองให้เลือกเช่นเคยค่ะไพ่กองที่1กองที่2และกองที่3ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ดีๆ ท่านผู้ชมสามารถเลือกทั้ง3กองก็ได้เช่นกันเพื่อนำมาวิเคราะห์ดวงโดยรวม ขอให้ทุกท่านจงเพลิดเพลินกับการรับชมในครั้งนี้ค่ะ พร้อมแล้วมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ สำหรับไพ่กองที่1นะคะ ใบแรก King of Cup นะคะ ก็คือไพ่ของการอธิษฐานจิต เรื่องราวใดสิ่งใดที่ท่านอธิษฐานจิตไว้และขอพรไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งนั้นกำลัง เข้ามาในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านเนี่ยที่เป็นสายปฏิบัตินะคะ สวดมนต์ภาวนาขอพรมาโดยตลอด แล้วก็ ตัวท่านเองอาจจะกำลังรอข่าวคราวหรือข่าวดีบางอย่าง รอให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นกับท่าน ถามว่าท่านจะได้รับไหมในสิ่งที่ท่านขอ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ก็คือไม่เร็วไม่ช้าอยู่ที่บุญกุศลของแต่ละท่านเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ เมื่อท่านเนี่ยเชื่อมั่นปล่อยวางศรัทธาแล้ว สิ่งนั้นจะเข้ามาแน่นอนถึงแม้มันจะมาช้า หรือมันไม่ได้มาเร็วแบบที่ท่านต้องการหรือปรารถนาก็ตามแต่แต่ยังไงมันก็มานะคะ ถ้าท่านมีความเชื่อมั่นศรัทธามากเพียงพอนี่คือไพ่ของโชคลาภค่ะ ตัวท่านเองอาจจะได้รับเงินก้อน เข้ามาก้อนหนึ่ง ตัวท่านเองอาจจะได้ เรียกว่ามีลูกค้ามาอุดหนุน หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่าน คลิปนี้หมอควีนไม่ได้ทำคลิปแบบยาวมากนะคะ จะเป็นคลิปสรุป ดวงของท่านก่อนสิ้นปีเนาะนะคะ Nine of Pentacles ไพ่ใบที่3คืออะไร ผู้มีจิตใจมุ่งมั่นและศรัทธา ตัวท่านเองอาจจะสวดมนต์ภาวนา อาจจะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง หรือรอคอยข่าวคราวเกี่ยวกับเงินก้อน ไม่ว่าจะเป็นการยืม การกู้ หรือการลงทุนบางอย่างเนี่ย มันก็จะเกิดผลออกมา ให้ท่านได้รู้สึกว่าอุ่นใจก็คือมีเงินเข้ามาใช้ในช่วงปีใหม่ได้กลับบ้านหาครอบครัว ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวนะคะ ก็คือมันจะมี ข่าวดี มากกว่า ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะดวงช่วงนี้อาจจะมีดวงตกดวงติดขัดอยู่นะคะ ก็คือให้ท่านเนี่ย หมั่น เรียกว่าทำสมาธินะคะ แล้วก็กำหนดจิตให้ว่าง แล้วให้มี สิ่งที่ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ โดยเร็ว ก็คือความเชื่อมั่นและศรัทธายังคงอยู่กับจิตวิญญาณของท่าน ตัวท่านเองอาจจะมีเรียกว่าจิตมีเซนส์ที่แข็งแกร่งขึ้นแม่นยำขึ้น หรือว่า จะมีคนมาช่วยเหลือท่านในด้านของการเงิน ถ้าท่านขอพรหรือขอความช่วยเหลือไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเกิดจากความเพียรพยายามของท่านความอดทนของท่านความขยันหมั่นเพียรของท่านนะคะ มันเกิดจากเขาเรียกว่า บุญกุศลบุญบารมีท่านอาจจะทำบุญมากมายทำบุญกฐินทำบุญผ้าป่าทำบุญตรงนั้นตรงนี้มากมายเลยคือสะสมบุญเพื่ออยากจะให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นในทุกๆทางหรือว่าทำทุกอย่างก็หมอควีนก็แนะนำคลิปนะคะที่ลง ไปเมื่อวันสองวันที่แล้วนะคะคือการเทคนิคการเสริมดวงอะไรต่างๆก็สามารถไปดูควบคู่ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สิ่งที่ท่านขอพรไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามว่าจะได้ไหมจะได้นะคะแต่รอเวลาแต่ถ้าท่านขอรางวัลที่1ไปเนี่ยก็คือ อันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยนะคะตามหน้าไพ่ก็คือ มันอยู่ที่บุญกุศลเลยจริงๆนะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะทุกๆคนที่มาสายปฏิบัติหรือทุกบางท่านเนี่ย ส่วนมากเลยจะชอบในการเสี่ยงดวงหรือหวังโชคลาภอะไรต่างๆก็จะมีลาภลอยเข้ามา แต่บางท่านเนี่ยคือให้เน้นในด้านของการทำมาหากินอะไรต่างๆบางท่านก็จะไม่ได้เน้นในด้านของโชคลาภแต่จะเป็นในเรื่องราวของ ธุรกิจการงานการเงินการลงทุนต่างๆการเล่นหุ้นหรืออะไรต่างๆที่มันจะงอกเงยขึ้น อยู่ที่จังหวะดวงโอกาสนะคะจังหวะที่เหมาะสมบางทีบางท่านเนี่ย คืออาจจะทำงานอยู่ทำงานหลายๆอย่างแต่ยังไม่ตอบโจทย์หรือว่ายังไม่ตรงจุดตรงดวงก็อาจจะ ยังไม่เกิดผลลัพธ์ชัดเจนขึ้นท่านกำลังมองหาตัวตนของท่านเองอยู่ว่าเอ๊ะท่านเกิดมาทำไมเกิดมา เพื่ออะไรเกิดมาแล้ว ทำไมต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะคะทำไมอายุเท่านี้ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือทำยังไงให้ตัวท่านมีความโชคดีมีความร่ำรวยเกิดขึ้นท่านก็ยังมองหาคำตอบอยู่ โดยเฉพาะท่านที่เกิดอังคารพุธ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะจะมีคำถามให้ตัวเองตลอดและรองลงมาก็คือพฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์ปีหน้าจะดีขึ้นเยอะจะปังขึ้นแล้วก็ จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาส่วนวันอื่นๆก็เป็นไปตามลำดับนะคะดวงปีกำลังวันนั่นเองท่านเป็นผู้ที่มีความอดทนค่อนข้างสูงแล้วก็มีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อนะคะถึงแม้หลายๆครั้งจะร้องไห้เสียอกเสียใจเสียน้ำตาหรืออะไรก็ตามแต่ รู้สึกเหนื่อยนะคะแต่ตัวท่านเองก็เพียรพยายาม ทำให้มันดีนะคะตัวท่านเองก็ ยังคงเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่อธิษฐานจิตไว้นะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็จะนำพาปาฏิหาริย์บางอย่างไม่มากก็น้อยหมอควีนบอกได้เลยหลายๆท่านนะคะหลายๆลูกดวงหลายๆ FC ถามมาว่าทำไมทำทุกอย่างแล้วสวดมนต์ก็เยอะแล้ว ทำสมาธิก็เยอะทำบุญก็เยอะแต่ทำไมบุญกุศลยังไม่หนุนนำสักที อันนี้นะคะขึ้นอยู่ที่ แต่ละท่านเนี่ยคือ บุญเก่ากรรมเก่าแล้วก็ช่วงจังหวะเวลาแล้วก็สภาวะจิตของท่านถ้าจิตท่านนิ่งจิตท่านไม่เครียดไม่กังวลนะคะแล้วปล่อยวางได้จิตว่างตลอดนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นเนาะนะคะ โชคลาภก็จะมีเข้ามาค่ะ สิ่งที่อธิษฐานจิตไว้มาค่ะ มาช้ามาเร็วก็มา แต่ถ้าท่านหมดซึ่งความเชื่อแล้วเนี่ย สิ่งนั้นก็จะไม่มานะคะ จงอวยพรให้กับตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขเสมอ แล้วก็ปล่อยวางอดีตให้หมด เพราะว่าอดีตของท่านเนี่ยมันยังวนเวียนเข้ามาในชีวิตท่าน ทำให้ท่านเนี่ยก้าวไปข้างหน้ายากนะคะ สำคัญเลยก็คือปล่อยวางอดีตค่ะ แล้วสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตท่าน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ เลือกไพ่กองที่2นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากบอกอะไรท่านและจะเกิดเรื่องราวใดก่อนสิ้นปีนะคะ ตัวท่านเองอาจกำลังตัดสินใจ ในเรื่องราวของบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องที่ เรียกว่าเกินไม่เข้าคายไม่ออก หรือว่าอาจจะมีความกังวลใจในชีวิตว่าจะทำยังไงต่อไปจะเดินยังไงนะคะ เรียกว่าตอนนี้ การตัดสินใจที่ลำบาก เหมือนกันนะคะว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี ตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่าสร้างสมบุญบารมีหรือว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะคะ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นอยู่เสมอ และ ปรารถนาที่จะมีความสุขในชีวิตนะคะ ในครอบครัวอยากจะ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุข แล้วก็อธิษฐานจิตไว้ทุกครั้งที่ทำบุญก็ปรารถนาที่จะ ให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆ หรือว่าสร้างบุญกุศลอาจจะมีการต่อเติมอาคารบ้านเรือนนะคะ สร้างบ้านหรือว่าการมีแพลน ที่จะต่อเติมบ้านซื้อบ้านอะไรต่างๆ หรือว่าอยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัวก็จะได้ไปนะคะ นี่คือไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ของการขอพรการอธิษฐานจิต อาจจะไปขอรางวัลที่1อยู่ หรือว่าอาจจะมีการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าลูก สำเร็จแบบนี้ลูกจะถวายแบบโน้นแบบนี้ หรือว่าตัวท่านเองอาจจะกำลังทำสมาธิสวดมนต์ภาวนา แล้วก็ปฏิบัติ ลดละกรรมต่างๆ หรือว่าการกระทำผิดต่างๆ หรือตัวท่านเองจะมีเซนส์มีสัมผัส ที่ชัดเจนและแม่นยำขึ้น ท่านเป็นผู้ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ชีวิตของตัวท่านเองเนี่ยมันมีอุปสรรคอยู่ก็คือปัญหาที่มันเข้ามารุมเร้าตลอดรวมถึงสุขภาพ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยก่อนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะคะ การมีหนี้สิน การแบกรับภาระต่างๆ หรือการอยากหนี ไปให้พ้นจาก ความน่าเบื่อต่างๆ ความยุ่งเหยิง ความวุ่นวายในชีวิตนะคะ อยากหา ที่สงบ อยากแสวงหาที่สงบเพื่อปลีกตัว เพื่อไม่ต้องยุ่งกับใครอะไรต่างๆเนี่ย คือตัวท่านเองนะคะ ชีวิตของท่านเนี่ย เขาเรียกว่าแบกรับภาระแทนผู้อื่นอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะทำให้ท่านหลุดพ้นได้ก็คือนะคะ การปล่อยวาง การทำจิตให้นิ่งนะคะ แล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง เป็นคนที่หากคิดจะทำอะไรแล้วก็จะทำให้มันสำเร็จนะคะ แล้วก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาถึงแม้หลายๆครั้ง ตัวท่านเองเนี่ยจะทำคนไม่ขึ้นนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือถูกทำร้ายจิตใจซ้ำๆ แต่ท่านก็พาตัวเอง พ้นจากจุดนั้นมาได้จนถึงปัจจุบันนี้แต่เรื่องราวอดีตตัวท่านเองไม่เคยลืมว่าใครดีใครไม่ดีกับท่านนะคะยังคงจำฝังใจเพียงแต่ว่าไม่อยากกลับไปคบต่อหรือไม่อยากไปวุ่นวายต่อนั่นเองนะคะหากเป็นคู่ครองในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้ท่านเหนื่อยใจทุกข์ใจเป็น คู่กรรมคู่เวรกันซึ่งแบบ มีน้ำตามีความทุกข์เสียใจ สำหรับท่านที่มีคู่ดีอยู่แล้วนะคะ ทะเลาะกันน้อยก็ถือว่าเป็นคู่บุญบารมีเนาะนะคะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันส่วนท่านที่3วันดี4วันไข้2วันดีอีก4วัน5วันก็ทะเลาะกันหรือว่ามีแต่เรื่องมีแต่ราวมีแต่ปัญหา ก็จะเกิดเกี่ยวกับไพ่ The Devil คือ วิบากกรรมต่อกันหรือเป็นคู่กรรมคู่เวรนั่นเองนะคะไม่ใช่ทุกท่านนะแต่โดยส่วนมากเลยที่ดูไพ่กองสองตรงนี้คือเป็นคู่กรรมนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างตัวท่านเองเนี่ยจะต้องชดใช้ให้กันและกัน The Temperance คือดวงชะตาเปลี่ยนมีขึ้นมีลง ดี3ปี4ปีตกไปอีก 4-5 ปีหรือว่า ดี2ปีอาจจะตกอีก 4-5 ปีอย่างนี้ก็ได้หรือว่าดี5ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ว่าตัวท่านเนี่ยประสบพบเจอเรื่องใดแต่ส่วนมากเลยมันเป็นวิบากกรรมนะคะ ตัวท่านเองเน้นปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกลัวเวรกรรมกลัวบาปกรรมเลย อยากจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าบวชชีได้ก็จะบวชถ้าบวชพระได้ก็อยากบวชเพื่อจะได้ลดละเวรกรรมต่างๆนั่นเองนะคะตัวท่านมีจิตใจที่ คิดปฏิบัติดี อยากเปลี่ยนอยากทำให้ชีวิตดีขึ้นก็พยายามมองหาทุกวิถีทางนะคะดังนั้นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านเนี่ยเกิดจากการปฏิบัติภาวนาสวดมนต์ทำสมาธิแล้วก็ปล่อยวาง ในสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยทุกข์ใจอย่างเช่นสามีภรรยาแฟนคู่รักบิดามารดาพี่น้องเพื่อนฝูงที่ทำงานหัวหน้างานอะไรต่างๆเนี่ยมีอิทธิพลกับจิตใจของท่านมาก ทำให้ท่านเนี่ยไปไหนยากนะคะเพราะว่าเหมือนพันธนาการเหมือนเชือกที่มันรัดชีวิตท่านอยู่ดังนั้นเนี่ยท่านจะสงบสุขสงบใจได้ก็ต่อเมื่อท่านพ้นจากภาระต่างๆก็คือท่านไปอยู่ในที่เงียบสงบอย่างเช่นไปอยู่บ้าน ท่ามกลางธรรมชาติที่ไม่มีผู้คนวุ่นวาย ไปปฏิบัติถือศีลภาวนา ไปปฏิบัติธรรมหรือว่าหาทางหลุดพ้นจากวิบากกรรมความทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง คือตอนนี้จิตใจของท่านแต่ละคนคืออยากให้ปัญหาต่างๆมันหมดไป ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย หมอควีนบอกตามหน้าไพ่ให้แค่ก็คือ นะคะให้ปล่อยวางก็คืออันไหนที่มันหนักอันไหนที่ทำให้จิตใจทุกข์ทรมานก็อย่าไปคิดถึงมันให้มากนะคะทำมันนี้ให้ดีที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเกิดขึ้นกับจิต อันเป็นกุศลของท่านเองเมื่อถึงเวลาเนี่ย กรรมต่างๆก็จะลดน้อยลงนะคะแล้วก็ท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาในช่วงปลายปีนะคะก่อนสิ้นปีใหม่แล้วก็ กรรม สิ่งที่ไม่ดีปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆหมดไป ดวงของท่านจะขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มตั้งแต่ธันวาเนาะต้นธันวาขึ้นไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้จงโชคดีมีความสุข และพบ แต่ความมั่งคั่งร่ำรวยสวัสดีค่ะ ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะปาฏิหาริย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรท่านก่อนสิ้นปีนี้นะคะเป็นไพ่ของการศึกษาค่ะตัวท่านเองอาจกำลังศึกษานะคะพระคาถาบทสวดมนต์หรือว่า กำลังเขียนแพลนไว้ในใจว่าปีหน้าจะทำอะไรบ้างนะคะหรือคิดแผนการอะไรต่างๆไว้ หรือการสวดมนต์ภาวนาการตั้งใจว่าจะไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลตรงนั้นตรงนี้หรือว่า ธุรกิจการงานของท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับการบัญชีหรืออะไรต่างๆช่วงนี้ตัวท่านเองต้องการความเป็นอิสระก็คืออยากไปใช้ชีวิตในแบบที่ท่านฝันไว้แต่ด้วยนะคะภาระหน้าที่สายบุญสายปฏิบัติสายถือศีลสาย ภาวนาต่างๆเนี่ยสายมูเตลูนะคะคือสายกองสามคือนักปฏิบัติ ผู้ที่กลัววิบากกรรมผู้ที่กลัวกรรม นะคะผู้ที่รู้ว่ากรรมดีกรรมชั่วเป็นยังไง ทำกรรมแล้วกรรมติดจรวดไวหรือกรรมส่งผลไวทำให้ท่านได้เห็นอย่างรวดเร็วก็คือ เป็นผู้ที่ส่งต่อและเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนหรือว่าชี้นำทางให้ผู้อื่นเนี่ยได้ดิบได้ดีโดยที่จิตใจมีปิติสุขเวลาท่านช่วยเหลือใคร ท่านจะช่วยอย่างเต็มใจแล้วก็ไม่เคยกลัวความลำบากหรือว่า ต่อให้คนคนนั้นนะคะท่านช่วยเหลือแล้วไม่ เขาเรียกว่าไม่ตอบแทนบุญคุณหรือว่า ไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณท่านหรือว่าไม่เห็นท่านว่าเป็นผู้ที่ช่วยและเป็นผู้ มีความเมตตาแล้วก็ท่านก็ไม่เคยคิดที่จะทวงถามหรืออะไรนะคะก็คือช่วยแล้วช่วยเลยแต่หลายๆครั้งตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะเมื่อทำแล้วก็คือทำเลยค่ะคาดหวังไม่ได้เลยว่าคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องญาติเพื่อนฝูง คนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเขาจะดีกับท่านแบบที่ท่านดีต่อเขาเพราะตัวท่านเองเปรียบเสมือนชีวิตที่โดดเดี่ยว ลำพังก็มีแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสรรพสัตว์มีหมามีแมวที่เป็นเพื่อนที่แบบจริงใจจริงใจยังไงคะเวลาท่านเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขอย่างเงี้ยค่ะสุนัขก็จะรักท่านมากหมาแมวก็จะรักไปที่ไหนเนี่ยสรรพสัตว์จะชอบจะรักท่านมากนะคะหรือผู้คน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตท่าน ก็เป็นแค่คนเข้ามาสอนบทเรียนให้ท่านเป็นเหมือนครู สอนให้ท่านเนี่ยส่วนมากท่านจะเจอคนที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะแล้วท่านก็มีคำถามว่าทำไมถึงเจอแต่คนแบบนี้นะคะคือเป็นบททดสอบจากเบื้องบนล้วนๆเลยค่ะให้ท่านเป็นคนที่มีความแกร่งเข้มแข็งและอดทน นี่คือดวงชะตาของท่านนะคะต้องเผชิญหรือว่าพบเจอคนทั้งดีและไม่ดีเข้ามาคนที่มาเป็นกัลยาณมิตรและคนที่เป็นเขาเรียกว่าคนที่คิดอิจฉาริษยาท่านก็มี หลากหลายเลยค่ะสุดท้ายแล้วท่านเลือกที่จะอยู่ลำพัง เลือกที่จะปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิอยู่ลำพังแล้วก็ เขาเรียกว่าตื่นรู้จากสิ่งที่พบเจอมาทำให้ท่านเนี่ย ระมัดระวังมากขึ้นทำให้ท่านเนี่ยไม่เชื่อใจคน แบบเดิมอีกต่อไปนะคะให้ท่านเนี่ยจะ เหมือนว่ามีเซนส์มีสัมผัสที่ค่อนข้างแรงจะรู้ว่าคนคนนี้เข้ามาทำไมเข้ามาเพราะอะไรหรือแม้แต่คู่ครองของท่านท่านอยู่ด้วยท่านจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากจะรู้ได้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรจะทำอะไรหรือว่ามีอะไรปิดบังท่าน ถ้าโกหกท่านท่านจะจับผิดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะในด้านคู่ครองจะต้องเป็นคนที่ศีลเสมอท่านถึงมาอยู่กับท่านได้เขาจะต้องเป็นคนมีศีลธรรมอันดีเขาเป็นคนที่จิตใจมีเมตตาแล้วก็มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงเท่านั้นถึงอยู่กับท่านได้แล้วก็ครองคู่รักกันนะคะครองคู่กันจนมีลูกหลานด้วยกันนะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นจะต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอท่านจริงๆนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วก็ ไม่ว่าแต่งงานกันอยู่กับท่านจนมีลูก ด้วยกันหรืออะไรก็ตามแต่เราทะเลาะกันเป็นประจำหรือว่ายิ่งอยู่ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งอยู่ยิ่งจมคือยิ่งอยู่ยิ่งเงินทองค่อยหมดไปร่อยหรอไปแล้วมีแต่ปัญหานั่นเป็นคู่กรรมนะคะตัวท่านเองเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็จะเป็น ลักษณะแม่ม่ายได้แล้วก็ ช่วยเหลือผู้คนเอาประสบการณ์เอาสิ่งที่เคยพบเจอมาความเจ็บปวดต่างๆทำให้ท่านเนี่ย ช่วยเหลือผู้อื่นได้เพราะว่านำเรื่องราวและประสบการณ์ที่ท่านพบเจอเนี่ยมาแบ่งปันมาช่วยเหลือไม่อยากให้คนอื่นได้รับความเจ็บปวดได้รับความทุกข์แบบที่ท่านพบเจอ เหมาะที่จะเป็นหมอดูเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นทนายความเป็น หลากหลายอาชีพได้เลยโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันพฤหัสวันศุกร์จันทร์และอาทิตย์นะคะที่จะโดดเด่นในไพ่กองนี้มากและรองลงมาก็คือวันอื่นๆนะคะตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีปัญญามีฌาน เขาเรียกว่ามีตาที่สามมีเซนส์มีสัมผัสยิ่งฝึกปฏิบัติต่อเนื่องนานๆโดยที่ จิตใจนิ่งสงบเบาก็มักจะเป็นคนที่ฝันแม่น ฝันแม่นยำมีเซนส์แรงนะคะหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ละท่านไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่อุปสรรคเยอะมากเลยค่ะอุปสรรคการดิ้นรนการต่อสู้คนอิจฉาริษยาคนใส่ร้ายใส่ความหรือว่าคน เรียกว่า ช่วยใครไป เหมือนว่างเปล่าก็คือต่อให้ตัวท่านเองดีแค่ไหนทำกับเขาดีแค่ไหนเขาก็จะมักจะไม่เห็นความดีของท่าน นั่นมันคืออุปสรรคอย่างหนึ่งที่มันคอยมาบดบังชีวิตของท่านอยู่ซ้ำๆแบบนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นจากบุญกุศลอานิสงส์ท่านอาจจะ พลัดพรากจากที่อยู่เก่าบ้านเกิดเมืองนอนแล้วไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ไปเจอคู่ครองที่ดีอุปถัมภ์ค้ำชูเลี้ยงดูท่านนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้ท่านจะได้รับของขวัญจากคนรักจากคู่ครองหนึ่งนะคะท่านจะมีโชคลาภร่ำรวยเข้ามาแบบไม่คาดคิด คนที่ไม่ดีก็จะเดินออกจากชีวิตท่านโดยเฉพาะ คนที่เข้ามาแล้วเห็นแก่ตัวเอาเปรียบท่านโดยเฉพาะคนที่จะเป็น คนที่มารักมาจีบมาชอบท่านนะคะถ้าไม่ดีจริงๆถ้าโกหกปิดบังหรืออะไรท่านเนี่ยถ้าเขาคิดไม่ดีเขาก็จะต้องมีอันจากท่านไปนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศตรงข้ามหรืออะไรก็ตามแต่ท่านจะได้รู้เลยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญกุศลล้วนๆจริงๆค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากบุญกุศลเกิดจากการปฏิบัติท่านจะมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาเรื่อยๆอาจจะช้าหน่อยแต่ก็มานะคะขอให้ท่านจงมีความอดทนค่ะ คลิปนี้หมอควีนทำคลิปสั้นๆนะคะไม่ใช่คลิปยาวมากเนาะยังไงก็ตามแต่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะการสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิแล้วก็ปล่อยวางอดีต ทำจิตให้นิ่งเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตท่านเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีความสุขสวัสดีค่ะ